สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาคำนวณ รอบอกเสื้อของเรานะคะ ว่าเราจะถักกี่นิ้วกี่นิ้วเนาะ ก็มีเพื่อนๆถามกันเข้ามาในกลุ่มเยอะแยะเลยนะคะ ว่าถักแล้วไม่ตามไซส์นะคะ อันนี้ก็จะยกตัวอย่างที่อกที่ 36 นิ้วนะคะ อก 36 นิ้วเราถักเป็น 2 ชิ้นเนาะ 2 ชิ้นยาวๆนะคะ ก็จะเป็น 36 หาร 2 ก็คือชิ้นหน้ากับชิ้นหลังนะคะ หาร 2 เท่ากับ 18 นิ้ว 18 นิ้วด้านหลัง 18 นิ้วด้านหน้า 18 นิ้วนะคะ ก็จะถัก แยกเป็น 2 ชิ้นเนาะ เป็น 18 หาร 2 เท่ากับ 9 นิ้วนะคะ ก็จะเอา 9 นิ้วเนี่ยค่ะ มาถักที่ความ กว้างของตัวชิ้น 1 ชิ้นนะคะ ส่วนความยาวนะคะ ก็อยู่ที่เพื่อนๆจะถักเลยเนาะ บางคนอาจจะถักอยู่ที่ 9 นิ้วเหมือนกับ รอบอก หรือว่าอาจ จะถักอยู่ที่ 14 นิ้ว หรือ 16 นิ้วก็ได้นะคะ หรือจะถักเป็น 18 นิ้วก็ได้เนาะ ก็ถ้าเกิดว่าให้ดีก็ถักอยู่ที่ประมาณ 10 14 16 นิ้วเนี่ยค่ะ เราก็จะถักให้ได้ความยาวก็คือตั้งแต่ด้านหลังมาด้านหน้าแบบนี้นะคะ ที่ 14 นิ้ว หรือ 16 นิ้วเนาะก็ได้แล้วแต่เรานะคะ แล้วก็ ความกว้างของแต่ละชิ้นงานก็คืออยู่ที่ 9 นิ้วนะคะ 9 นิ้ว 9 นิ้วเนาะ แล้วก็ยาว 14 นิ้ว เอามาเย็บประกบกันนะคะ อันนี้คือช่วงคอนะคะ ช่วงคอของเราก็จะ ให้กว้าง 12 นิ้วนะคะ จากด้านหลังมาด้านหน้านะคะ หรือว่าใครชอบแบบคอ กว้าง ก็สามารถที่จะเพิ่มได้เนาะตามความชอบนะคะ ให้ยาว 12 นิ้วนะคะ แล้วก็เราก็จะเย็บติดชิ้นด้านหลังนะคะ ชิ้นด้านหน้าก็ทำเป็นกระดุมก็ได้เนาะ ส่วนตัวใต้วงแขนหรือวงแขนนะคะ ก็จะอยู่ที่ 14 นิ้วนะคะ 45 ได้นะคะ ที่อยากจะบอกเลยก็คือว่ารอบอกเนี่ยค่ะ รอบอกนี้เราก็จะวัด แล้วก็หาร 2 ได้เท่ากับเท่าไหร่นะคะ แล้วก็ถัก ตามขึ้นไปเลยนะคะ ไม่ต้องคิดอะไรมากค่ะ ถึงไหมพรมของเราจะเส้นใหญ่เราก็ถักตามขนาดนิ้วของเราเลยนะคะ แล้วก็ ไหมพรมเส้นเล็กก็ต้องถักตามขนาดนิ้วค่ะ เราจะไม่ถักว่า กี่บรรทัดกี่บรรทัด ก็จะไม่ถักเลยเนาะ เพราะว่าแต่ละ คนใช้ไหมพรมต่างกัน แล้วก็ ไซส์อาจจะต่างกันด้วยนะคะ หากเพื่อนๆคิดว่ามีประโยชน์ ฝากกดไลค์ กดแชร์ให้เพื่อนๆที่ยังไม่ได้ดูที่ยังไม่รู้นะคะ ได้ดูกันนะคะ ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ